ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดจะพาไปติดตามตัวเลขแนวทาง ของอาจารย์คนศรีสะเกษเนาะค่ะเนาะอาจารย์คนศรีสะเกษเพิ่นก็ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แอดแล้วนะคะ จากงวดที่แล้วก็เข้า เลขวิ่งเนาะค่ะเนาะ งวดนี้อาจารย์ส่งมาให้ เทิงชุดบนเทิงชุดล่างนะคะ มีตัวใดแน่ วิ่งตัวใดแน่เน้นตัวใดแน่ไปเมืองน้ำกันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะหวยคน ศรีสะเกษค่ะท่านผู้ชมค่ะ อาจารย์คนศรีสะเกษเพิ่นส่งมาให้แอดนะคะ เพื่อที่สิได้ลงเป็นตัวเลขแนวทางให้ท่านผู้ชมไปพิจารณา วันที่1 เมษายน 2565 นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งตัวเลข เพิ่นก็บอกว่าเด็ดที่สุดค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่างวดก่อนของเพิ่นก็เข้าเลขวิ่ง นะคะ งวดนี้แอดว่าน่าจะบ่พลาดเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวไปเมืองน้ำกันเลยค่ะท่านผู้ชมว่า ตัวเลขแนวทางของคนศรีสะเกษวันที่1 เมษายน 2565 ค่ะท่านผู้ชม จะเป็นตัวใดนะคะท่านผู้ชมค่ะ บน อาจารย์สิแยกบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะท่านผู้ชมค่ะ อาจารย์คนศรีสะเกษนะคะ บนอาจารย์ให้มาที่472นะคะท่านผู้ชม แล้วก็482 472 482แล้วก็72 70 82เลื่อนไปจักหน่อย82แล้วก็80นะคะท่านผู้ชมค่ะ ถามว่าอาจารย์เน้นตัวใดคะ อาจารย์เน้น เลข3ตัวอาจารย์เน้นชุด ทั้งสองชุดเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ทั้ง472ทั้ง482เลยนะคะ อันนี้คือบนที่อาจารย์เน้น ชุด2ตัวก็สิมี72แล้วก็82นี่นะคะ ส่วนล่างนะคะท่านผู้ชมค่ะ ส่วนล่างเมื่อมึงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ล่างอาจารย์ให้ที่ 69 69 แล้วก็ 49 อาจารย์เน้นบอกว่าวิ่งล่างที่ 9 นะคะท่านผู้ชมค่ะ วิ่งบน 7 กับ 8 นี่คือตัววิ่งที่อาจารย์ให้วิ่งนะคะ อาจารย์คนศรีสะเกษ อาจารย์คนศรีสะเกษนี่เลขวิ่งก็บ่เคยพลาดนะคะ แต่ว่าตัวจับคู่อาจจะพลาดนะคะ แต่ว่างวดนี้แอดมั่นใจนะคะว่าอาจารย์บ่พลาด เพราะว่าเป็นตัวเลขที่แอดมักนี่นะคะ เดี๋ยวแอดขอทบทวนนิดนึงเนาะค่ะเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ เลขคนศรีสะเกษนะคะท่านผู้ชมค่ะ ประจำวันที่ 1 เมษายน 2565 นะคะ อาจารย์ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แอดนะคะ ให้แอดได้เว้า ให้แอดเว้า ให้แอดบรรยายเองนะคะท่านผู้ชมค่ะ แอดก็เลยได้ลงแล้วก็เว้าให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะคะ ซึ่งเลขบนของอาจารย์นะคะก็มี 472 นะคะ 472 อาจารย์ย้ำนะคะ 472 แล้วก็ 483 เอ้ย 482 นะคะ 482 เลข 2 ตัวอาจารย์ก็ย้ำ 72 กับ 82 นะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่คือตัวเลขแนวทางของอาจารย์คนศรีสะเกษบนนะคะ ส่วนล่างนะคะ ล่างอาจารย์บอกว่าวิ่งที่ 9 วิ่งที่ 9 เน้นที่ 69 ตัวรองคือ 49 นะคะท่านผู้ชมค่ะ ส่วนบน บนวิ่งตัวไหน วิ่งตัวไหน บนวิ่งที่ 7 กับ 8 นะคะ บนอาจารย์ให้วิ่งที่ 7 กับ 8 คลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางของอาจารย์คนศรีสะเกษเนาะค่ะเนาะ อาจารย์คนศรีสะเกษ แอดมีความรู้สึกว่าคลิปนี้เลขอาจารย์จะบ่พลาดนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไผสิเชื่อแอดก็เชื่อนะคะ แต่ว่างวดที่แล้วแอดเน้น 3003 ตัวเดียว แต่ว่างวดนี้ของอาจารย์ก็มีตรงกับของแอดคือกันนะคะ ตัวเน้นของอาจารย์ตรงกับเลขของแอดนะคะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC อย่าพลาดเลขอาจารย์คนศรีสะเกษเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าตัวเลขแนวทาง แอดสังเกตมื้อนี้ไม่พลาดแน่นอนนะคะท่านผู้ชมค่ะ ขอให้ท่านผู้ชม FC ได้นำไปเฮ็ดการบ้าน นำไปวิเคราะห์ นำไปเป็นแนวทางในการที่สิไปคัดไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เพราะว่าแอดบ่ได้สนับสนุนให้ท่านผู้ชมได้ไปเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้นำไปเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของอาจารย์คนศรีสะเกษ อาจารย์คนศรีสะเกษ เลขบ่หลายตัวค่ะท่านผู้ชม ซื้อตามเพิ่นเลยนะคะ ส่วนวิ่ง วิ่งทั้งบนทั้งล่าง เข้าแน่นอนนะคะท่านผู้ชมค่ะ แอดคือเชียร์แท้สิว่า มันตรงกับเลขแอดเด้ค่ะ แอดก็เลยเชียร์นะคะท่านผู้ชมค่ะ พูดเป็นนัยๆนะคะ มีเลสไน มันตรงกับเลขแอดนะคะ แอดก็เลยเชียร์นะคะ เลขแอดตอนนี้ก็สรุปมาได้แล้ว แต่ว่าแอดสิไปเอานำเสนอท่านผู้ชมก่อนเลขออกประมาณวันที่ 28 29 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ประมาณนั้นนะคะท่านผู้ชมค่ะ ให้ท่านผู้ชมยังทันอยู่ค่ะ ให้ท่านผู้ชมได้ไปซื้อเลย สลากกินแบ่งยังหลายอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันที่ 28 29 ก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคืนวันที่ 25 มีนาคม 2565 เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นคลิปที่แอดนำตัวเลขแนวทางของอาจารย์คนศรีสะเกษมาฝากท่านผู้ชม ซึ่งเป็นตัวเลขแนวทางที่แอดมีความเห็นชอบกับอาจารย์ มักกับอาจารย์เลยค่ะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางตรงกับของแอดมากนะคะ ถ้ามันตรงกัน เฮาก็อยากบอกท่านผู้ชมให้รู้จักนำเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมสิได้ตัดสินใจ เอานำไปเป็นแนวทางเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้แต่เนิ่นๆ ถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมมัก ท่านผู้ชมชอบ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์คนศรีสะเกษ ก็ขอให้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้แอดได้มีขวัญกำลังใจที่สิไปติดตามตัวเลขแนวทางจากอาจารย์มาในงวดต่อๆไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับงวดนี้อาจารย์เพิ่นก็กลั่นกรองมาคักๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ เน้นให้มากมายนะคะ เน้น 472 เน้น 482 นะคะ แอดว่าน่าจะบ่พลาดนะคะท่านผู้ชมค่ะ ส่วนล่างก็เน้นที่ 69 นะคะ เลขวิ่งก็วิ่งที่ 9 วิ่งบนก็ 7 กับ 8 นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชม FC ได้โชคดี ได้มีหมาน ได้มีเฮง ได้มีเฮนำกันนะคะ ใส่วันที่ 1 เม.ย. 2565 ตัวเลขแนวทางของอาจารย์คนศรีสะเกษขอให้แตกขอให้ปัง ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคหมานร่ำรวย คิดสิ่งใดขอให้สมความมาดปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจน คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง ไปหาเงินขอให้ได้ง่าย ขอให้มาง่าย ได้เงินไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึงตึง ทุกมื้อทุกวัน ทุกงวดไปนะคะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปโชคหมาน ตัวเลขแนวทางของอาจารย์คนศรีสะเกษ แอดขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านผู้ชมโชคหมานร่ำรวยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย